กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ หลังจากที่ไม่ได้อยู่กับผมมาค่อนข้างจะนานหรือว่าผมห่างหายไปนานเลยเป็นเดือนเลยนะครับ ยังไงวันนี้ผมก็กลับมาแล้วเนาะก็อย่าลืมทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์กดหัวใจกดแชร์ และแจ้งเตือนให้ทุกคนที่แบกว่าพี่ซุปกลับมาแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวรถ Speed Pass ซีซั่นที่ 42 นะครับ ส่วนชุดแฟชั่นที่ผมสุ่มไปแล้วเนาะก็คงอาจจะไม่ได้ทำคลิปให้ทุกคนดูนะครับ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของ Speed Pass ล่าสุดนะครับ 42 ถามว่าดีไหมสัตว์เลี้ยงดีไหมอันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะเราไปดูสัตว์เลี้ยงกันก่อนว่า skill เป็นยังไงกันบ้าง เมื่อตกอยู่หลังอันดับแรกความเร็วสูงสุด mini boost จะเป็น 1.3 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เอฟเฟกจะสิ้นสุดหลังจากอยู่อันดับ 1 เป็นระยะเวลา 2 ปีอ๋อไม่ดีครับสัตว์เลี้ยงตัวนี้ไม่ดีนะฮะข้ามไปได้เลยสัตว์เลี้ยง Speed Pass ซีซั่นนี้ รถ Speed Pass ซีซั่นที่ 42 Lost in the Night นะครับ Lost in the Night นะ เรามาดูกันเลยความสามารถของมันเป็นยังไงกันบ้าง ระยะเวลา mini boost บวกเป็น 0.1 วินาทีทุกๆ 8 ครั้งที่คุณใช้ mini boost ความเร็วสูงสุดพื้นฐานของคุณจะเพิ่มขึ้น 6 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นระยะเวลา 6 วิ เมื่อคุณใช้ Flying Boost คุณจะได้รับไนโตร 8%ทันทีความเร็วสูงสุดพื้นฐานของคุณจะเพิ่มเป็น 4 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นระยะเวลา 4 วินะฮะ ก็พาทุกคนมาทำการปรับแต่งหรือทำการอัพรถกันเลยดีกว่า ว่ารถคันนี้มันจะอัพไปทางด้านสายไหนกันบ้างนะ ว่าอัพแล้วมันจะแรงขนาดไหนเป็นยังไง ในของตัวเครื่องนะครับ อัพสายกลางส่วงล้อสายซ้ายสุดนะครับ เชื้อเพลิงสายสุด เทอร์โบสายเดียว M Tank สายสุดนะครับ เอาใหม่รอบนะ ตัวเครื่องสายกลาง ล้อสายสุด เชื้อเพลิงสายสุดนะครับ เทอร์โบสายเดียว M Tank สายสุดนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการ test กันเลยดีกว่าว่า Speed Pass 42 เนี่ยมันจะแรงขนาดไหนนะ ความเร็วตามปกติกันก่อนเลยวิ่งอยู่ที่ 202.7 อู้ กลางๆครับ ได้อยู่ครับแรงอยู่ CW นะครับอยู่ที่ 288.3 นะฮะก็ถือว่าแรงอยู่นะครับ WCW อยู่ที่ 292.8 นะครับ ก็ถือว่าแรงอยู่นะครับ ตามด้วยของ CWW อยู่ที่ 311.1 อุ้ยแรงนะแรงนะฮะแรง WCWW นะครับอยู่ที่ 321.6 ครับโอ้โหติด skill ด้วยนะแรงมากครับติด skill ด้วยหลังจากที่เรากระโดดเนี่ยครบ mini boost 8 อันเนี่ยคือมันจะเพิ่มความแรงมาด้วย ความแรงสูงสุดอยู่ที่ 321.6 นะฮะความเร็วสูงสุดที่ตัวรถ Speed Pass ซีซั่นที่ 42 ทำได้ และถ้าเป็น WCWW แบบไม่ติด skill อยู่ที่ 315.6 นะฮะ เอาละนะครับ เรามาเล่นสนามใหม่กับรถ Speed Pass ซีซั่นที่ 42 ให้ทุกคนดู ให้หายกันให้หอนหอน มาลองกันเลยดีกว่า <laughs> โอ้โห ไม่ติดเลยอะทุกคน โอ้ฝีมือตกมากเลยนะลองกับสนามใหม่นะจริงๆก็ซ้อมมาแล้วแหละนะรถ42 สปีดพาร์นะครับ โอ้ย boost ก็กลางๆนะฮะ ก็ยาวอยู่แหละได้อยู่นะ boost เนี่ย เล่นกากาอย่าว่ากันเด้อฝีมือค่อนข้างตกเลยแหละ ตกเยอะมากครับ W C W W ฮะฉลับมา W C W W ครับ เออ C W W ครับ เลี้ยงบูทมาในโตไป ตักในโต C W W เข้าไป อันนี้ไหลมั่วมากเลยนะทุกคนอย่าเล่นตามถ้าเล่นแต่ถ้าอยากจะเล่นตามก็เล่นได้นะ C W W ครับ นี่เป็นไง เฉิกฉายเฉิกฉาย ก็ได้อยู่แหละเนาะว่ามา C W W ครับ C W W ครับ อืด โอ้ยมัวมากโอ้ยน่ากลัวน่ากลัว ไม่รู้ว่าผมเล่นถูกหรือเล่นผิดหรือเปล่านะแต่ที่แน่ๆก็คืออ่ะสัก1 นาที 41 วิอะครับโอ้ยพอละ Speed Pass ซีซั่นเนี่ยรู้สึกว่าไม่ค่อยมีคนจับมาเล่นเลยเดี๋ยวผมจะจับมาเล่นแล้วกันใน คลิปนี้ให้ทุกคนดูไงว่ามันก็ดีนะ มันก็ดีนะ ไม่เห็นคนมันเล่นเลยนะ W มาเรียนบูทมาดิเกมเนโตร รู้สึกว่าถ้า skill ไม่ติดอ่ะ <laughs> เรียนบูทมันจะยากหน่อยนะ ยังโหดเหมือนเดิมครับเพิ่มเติม รถสปีดพาร์ทฮะ42นี่เป็นไง เอาเรื่อง นี่ โชเฮนเดมันโด โชเฮนเดมันโด ส่งให้เด็กมันโด เก็บในตัวยากอยู่นะ ยากอยู่นะครับสำหรับมือใหม่ก็อาจจะเก็บยากอยู่นิดนึงนะ การเก็บในตัวของ Speed Pass 42 ครับโอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลยอะทุกคนดูดิ คือแบก อะไรครับพี่สูเล่นอะไรเนี่ย อารมณ์ประมาณนั้นเลย คือ ถามจริง อันนี้พี่สูเล่นเหรอครับ อารมณ์แบบฮะ เจงเด้1 นาที 36 วิโอ้โห รับไม่ได้เดี๋ยวตาหน้าเอาใหม่ รถคันนี้มันเป็นรถสำหรับเลี้ยนบูแต่ถ้าเราเอามาเล่นไอ้ด่านที่ไม่มีการเลี้ยนบูเนี่ยมันจะดีไหม ลองเหมือนกัน อย่าลองเหมือนกัน 41นี่แหละเดี๋ยวโชว์เลย ว่าเราจะลงเวลาเท่าไหร่นะครับ มาตีน ปากหน้ามาตีนเข้าไปครับ เอาว่ามาตีนมาโหด้วย สมกับรถมาตีนรถสายฟรีที่ใครๆก็ชอบฮะแรงจริง แต่สปีดพาร์ทเราแรงกว่านะฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเราพลาดเราพลาดเราพลาดมาตีนใจเย็นใจเย็นสปีดพาร์ท42เอาอยู่ เอาอยู่ โอ้ยไม่ติดไม่ติดทำได้เนี่ยไม่ติด เอาอยู่ยังเอาอยู่ พาร์ท42 Lost in the Night ยังเอาอยู่ นานไงมาตินยอมแล้วตอนเนี้ย มาตินยอมแล้ว ในโตก็ถือว่ายาวเอาเรื่องใช้ได้อยู่นะครับ ในโตถือว่ายาวเอาอยู่นะ เนี่ย ก็เล่นได้ดีอยู่นะครับคันนี้ ดีกว่า Speed Pass 41นะครับง่ายๆคือดีกว่าเยอะเลย ดีกว่าพาส41เยอะมากเลย แต่รถ Speed Pass เกี่ยวกับการเลี้ยงบูเนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะแล้วไง ใช่ไหมทุกคน เอาไงเอาไง อุ้ยเกิดชน แลบ อย่างนี้1 นาที 59 วิ 56 57 58 วิฮะ1 นาที 58 วิ ก็ยังแรงอ่ะขนาดแบบ เล่นได้อ่ะเล่นได้ดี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 โชว์ให้เด็กมันดูว่ารถพาร์ทเรามันก็เติมกับชุดแฟชั่นสุดแสนจะอลังการ สรุปในของตัวรถ Speed Pass ซีซั่นที่ 42 นะครับ Lost in the Night นะครับว่าเป็นยังไงบ้างจากความรู้สึกที่ผมเล่นมานะ ตัวรถถามว่าดีไหมหรอ skill เนี่ย ถ้าเป็น skill เนี่ยก็ถือว่าด่านเรื่อง boost ก็ถือว่าดีนะครับ แต่ไม่ได้แรงไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้นก็แค่แบบว่าดีเฉยๆประมาณนั้นนะครับ ส่วนการเลี้ยวกันดีดผมว่าที่ผมไม่ได้เล่นมันนานนะกลับมาเล่นก็ถือว่าได้นะ ก็ถือว่าดีเลยนะครับ การเลี้ยวกันดีดอะไรเงี้ยส่วนการเก็บในโตก็อาจจะเก็บในโตยากนิดนึงนะครับ ถ้าสัตว์เลี้ยงมันไม่ใช่เพิ่ม M Tank มาให้เราเนี่ยก็อาจจะเก็บในโตยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นสายเลี้ยง boost หรือว่าสายกด boost นั่นเอง อัตราเร่งก็กลางๆครับ ไม่ได้แรงหวือหวาอะไรขนาดนั้นนะความเร็วสูงสุดก็ 321 นั่นแหละ บวก skill ด้วยนะครับ ก็ถือว่าแรงเลย แล้วถามว่าชอบไหมหรอ Speed Pass ซีซั่นนี้รู้สึกว่าคนไม่ค่อยชอบนะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ บางคนก็บอกว่าดี บางคนก็บอกว่าดี แต่สำหรับผมก็ ดีกลางๆนะครับ แบบว่าดีเฉยๆอ่ะไม่ได้อยู่ระดับแรงโหดโหดสัตว์รัสเซียอะไรมันขนาดนี้มันไม่ได้เวอร์หวาอะไรขนาดนี้นะครับเนาะก็ถือว่าเอาไปเล่นได้แล้วครับ ความสวยงามก็ประมาณนี้เนาะจากเท่าที่ผมรีวิวมาก็อยู่ในประมาณนี้ครับ ระยะมี boost ก็ถ้า skill ติดเนี่ย boost ก็ยาว ถ้า skill ไม่ติด boost ก็สั้น ก็กึ่งๆอ่ะกลางๆนั่นแหละ ง่ายๆคือกลางๆนะฮะโอเค วันนี้เราก็มารีวิวรถ Speed Pass ซีซั่นที่ 42 Lost in the Night ก็จบเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe ไม่ได้เจอกันนาน ฝากด้วยละกันนะครับ ขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม